คอนโดใหม่สไตล์ยุโรป บรรยากาศราวกับอยู่พระราชวังกลางเมือง กับคอนเซปต์ Your Place is Your Palace ให้คุณใช้ชีวิตทุกวันเสมือนอยู่ในพระราชวังของคุณ ที่นี่คือ Atmoz Palacio ลาดพร้าววังหิน โครงการจากบริษัท AssetWise และแน่นอนนะครับ โครงการที่เราพามาชม เราคัดเลือกเฉพาะโครงการที่มีศักยภาพสูง ทั้งในด้านของการลงทุนและการอยู่อาศัย คอนโดนี้จะเหมาะกับใคร น่าอยู่อาศัยขนาดไหน เดี๋ยววันนี้THAAN Asset จะพาไปชมนะครับ
ใครที่กำลังมองหาห้องที่อยู่คนเดียวหรืออยู่เป็นคู่ แล้วยังใช้งานได้คล่องตัวอยู่ ห้อง One Bed ขนาด ยี่สิบสี่ ตารางเมตร ตอบโจทย์เลยค่ะ ฟังก์ชันในห้องจัดมาได้ลงตัว layout ออกแบบมาให้ใช้งานได้ทุกตารางเมตร มีพื้นที่สำหรับนั่งเล่นเล็กๆอยู่ข้างเตียง และตรงนี้สามารถนั่งทำงานริมหน้าต่างได้ มีช่องให้แสงธรรมชาติเข้ามาทั้งวันทำให้ห้องดูโปร่งไม่อึดอัด และที่น่าสนใจอีกอย่าง คือโครงการติดตั้งลำโพงบลูทูธมาให้ทุกห้อง จะเปิดเพลงชิลๆตอนเช้า หรือเปิดพอดแคสต์ฟังตอนแต่งตัวก็ได้เลย สำหรับคนที่ชอบทำอาหาร เขาก็มีครัวปิดกั้นด้วยกระจกบานสไลด์มาให้ ส่วนห้องน้ำแยกโซนแห้งเปียกมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งาน ใครที่ชอบความเรียบง่าย แต่ครบครันในทุกมิติ แนะนำห้องนี้เลยค่ะ จะอยู่เองก็คุ้ม หรือจะลงทุนปล่อยเช่าก็ง่าย เพราะมีฟังก์ชันครบ และมีส่วนกลางให้ใช้แบบจัดเต็ม
ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยกับห้อง One Bed Exclusive ขนาด ยี่สิบหก ตารางเมตร ใครที่ชอบห้องที่แบ่งฟังก์ชันชัดเจน ใช้ชีวิตเป็นสัดส่วน ห้องเนี้ยเหมาะเลยค่ะ ส่วนห้องนั่งเล่น มุมนี้พักผ่อนได้ดี สามารถวางทีวีขนาดใหญ่ได้ ข้างกันจะเป็นโต๊ะทานข้าว หรือปรับเป็นมุมนั่งทำงานก็ดีเช่นกัน ถัดเข้ามาเป็นห้องครัวจะอยู่ติดระเบียง มีเคาน์เตอร์ครัวมาให้พร้อมใช้ เหมาะมากกับคนที่ชอบทำอาหาร เพราะจะช่วยจัดการกลิ่นได้เป็นอย่างดี มาพร้อมกระจกบานสไลด์ ส่วนห้องนอนแบ่งแยกมาให้ชัดเจน และห้องน้ำสามารถเข้าได้สองทาง เวลาเพื่อนๆมาก็ไม่ต้องเดินผ่านห้องนอน ใช้งานได้สะดวกสบายทั้งแขกและเจ้าของห้อง และอีกหนึ่งห้อง One Bed Exclusive นี้จะมีอีกแปลนอีกแบบให้เลือกที่เหมาะกับคุณที่สุด แปลนห้องเป็นดีไซน์กึ่ง Open Space Living Area กับห้องนอนจะอยู่ติดกัน และกั้นด้วยกระจกบานสไลด์ทำให้ห้องยังดูโปร่ง แต่ก็ยังสามารถปิดเป็นสัดส่วน เพิ่มความเป็นส่วนตัวในเวลาที่ต้องการ ส่วนครัวเป็นแบบปิดอยู่ติดระเบียงเช่นกัน และต่อเนื่องไปเป็นห้องน้ำ ห้องนี้เหมาะกับคนชอบความโปร่ง โล่ง เรียบง่าย และชอบดีไซน์ Open Space ค่ะ
ห้องนี้คือ One Bed Extra ที่มีฟังก์ชันลงตัวมากค่ะ แปลนห้องนี้จะคล้ายกับห้อง One Bed Exclusive โดยจะมีพื้นที่ในห้องนอนกว้างขึ้นค่ะ เปิดห้องเข้ามาจะเจอกับ Living Area ขนาดกำลังดี ข้างกันเป็นมุมนั่งทานข้าวมาให้ ติดกันเป็นโซนครัวแบบปิด มีกระจกบานสไลด์กั้นมาให้ ส่วนห้องนอนเหมาะมากกับคนที่ต้องการพื้นที่ในห้องนอนมากขึ้น มีหน้าต่างบานใหญ่ รับแสงธรรมชาติได้เต็มๆ และห้องน้ำสามารถเข้าได้ทั้งสองฝั่ง ทั้งทางห้องนอนและห้องนั่งเล่น ภายในแยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้ใช้งานง่าย มาพร้อมวัสดุคุณภาพในทุกจุดสัมผัส ห้องนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากอยู่แบบสบาย ฟังก์ชันครบ ไม่อึดอัด และสามารถใช้งานได้ทุกมุมเลยค่ะ
และนี่คืออีกหนึ่งห้องที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ กับ One Bed Plus ขนาด สามสิบสี่ ตารางเมตร เหมาะมากกับคนที่กำลังมองหาห้องที่คิดเผื่อสำหรับอนาคต เปิดห้องเข้ามาจะเป็นโซนพักผ่อน ที่วางโซฟาขนาดกลาง และทีวีขนาดใหญ่ได้ โดยระยะห่างยังเดินผ่านได้แบบสบายเลยค่ะ ถัดเข้ามาเป็นโต๊ะทานอาหาร และที่สะดวกมากๆ คือเขาจัดห้องครัวมาให้อยู่ตรงข้ามกันเลย กันด้วยกระจกบานสไลด์ เดินผ่านครัวมาจะเจอกับห้องน้ำที่อยู่ติดกัน แยกโซนแห้งเปียกมาให้เรียบร้อย และอยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานได้ง่าย ห้องนอนจะอยู่ด้านในขนาดกำลังดี มีพื้นที่ปลายเตียงเหลือให้ใช้งานได้เยอะเลยค่ะ ติดกันจะเป็นห้องอเนกประสงค์ที่เชื่อมต่อได้จากทั้งห้องนอนและมุมทานอาหาร ห้องนี้อยู่ติดระเบียง ทำให้แสงธรรมชาติเข้าได้ดีมาก จะปรับเป็นห้องทำงาน ห้องนอนเล็ก หรือห้องแต่งตัวก็ได้หมด ใครอยากได้ห้องที่ขยายการใช้ชีวิต มีฟังก์ชันเผื่อสำหรับทำงาน หรือว่าอนาคตเนี่ยอยากจะขยายครอบครัว One Bed Plus แบบนี้ก็ตอบโจทย์เลยค่ะ ได้ใช้ชีวิตที่ยืดหยุ่นขึ้น แบบไม่ต้องขยับงบมาก
ห้องพักของที่นี่เรียกว่าตอบโจทย์ ทั้งการอยู่อาศัยเองและการปล่อยเช่าแบบสุดๆ ครับ โครงการนี้ตั้งอยู่บนที่ดินขนาด ห้า ไร่เศษ เป็นคอนโด low-rise แปด ชั้น สี่ อาคาร ห้องพักอาศัยทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบสาม ยูนิต ที่จอดรถประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่รวมจอดซ้อนคัน ค่าส่วนกลาง ห้าสิบห้า บาทต่อตารางเมตร มาพร้อมกับความสงบที่ออกแบบมาเป็นสวนสวยๆ เชื่อมทุกตึกเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ไม่ใช่แค่ห้องที่ครบ แต่ทั้งโครงการเพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ออกแบบมาให้ครบทุกตึก
ห้องนี้คือ The Royal Hall ที่สามารถรองรับแก๊งเพื่อน รวมไปถึง Family ได้ทุกไลฟ์สไตล์ ถัดไปเป็นห้อง The Royal Dining Area จัดงานฉลองแบบส่วนตัว พร้อมจ้างเชฟมาทำอาหารให้ทานกันถึงคอนโดได้เลย
ที่เราเห็นอลังการที่สุดของโครงการคือที่นี่เลย Royal Palace Pool ที่เชื่อมกันระหว่างตึก C และตึก D วิวกว้าง โล่ง มองไปทางไหนก็ผ่อนคลาย มาพร้อมกับ Outdoor Jacuzzi และสระเด็ก มาว่ายน้ำกันในวันสบายๆ feel เหมือนไปพักผ่อนตามรีสอร์ทหรูๆเลยค่ะ ส่วนฟิตเนสของที่นี่อัดเครื่องออกกำลังกายมาให้แบบแน่นๆ สามารถออกกำลังกายได้ทุกสัดส่วน เครื่องเยอะ สามารถใช้งานได้เพียงพอแน่นอน
มาผ่อนคลายกันต่อกับห้องซาวน่าที่จัดมาให้ถึง สอง ห้องเลยค่ะ และ The Lord Private Jacuzzi ชวนคนที่คุณรักมาแช่น้ำผ่อนคลายในวันที่เหนื่อยล้า ช่วยลดความเครียด คลายกล้ามเนื้อได้ดีเลยค่ะ Kids Club ก็ออกแบบมาได้น่ารัก ถูกใจเด็กๆ มีของมาให้ได้เสริมพัฒนาการ กระตุ้นการเรียนรู้ ห้องนี้เป็นพื้นที่ส่วนตัวสำหรับเด็กๆเลยค่ะ
โซนนี้คือ The Royal Meeting Room พื้นที่การทำงานที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกสไตล์การใช้งาน จะนั่งโฟกัสงานแบบส่วนตัว หรืออยากนั่งทำงานแล้วชมวิวไปด้วย ก็มีให้เลือกหลายมุมเลยค่ะ ในส่วนของ Entertainment ก็จัดเต็มมาให้ทั้ง game room Playroom แล้วก็ theater ห้องนี้มีโต๊ะพูลมาให้ได้จอยกัน ติดกันเป็นห้องดูหนังที่มาพร้อมจอทีวี และโซฟานุ่มนั่งสบาย จะรวมแก๊งมานั่งเล่น นอนดูซีรีส์ พื้นที่นี้ก็เหลือเฟือเลยค่ะ
พร้อมหรือยังคะ ที่จะมาใช้ชีวิตใกล้เมืองที่ได้ทั้งความสะดวกสบาย เดินทางง่าย ใกล้รถไฟฟ้า สาม สาย เชื่อมต่อถนนหลัก ห้า เส้นทาง รัชดา ลาดพร้าว เลียบทางด่วนรามอินทรา เกษตรนวมินทร์ พหลโยธิน และใกล้ห้าง อย่างเดอะแจ๊สวังหิน เซ็นทรัลอีฟวิล เซ็นทรัลลาดพร้าว ใกล้โรงพยาบาลเปาโลโชคชัยสี่ เพียง สอง กิโลเมตร ใกล้สถานศึกษา โรงเรียนหอวัง มเกษตร มราชภัฏจันทร์เกษม และใกล้ๆโครงการยังมีสถานี อี วี Charger ช่องชาร์จเยอะมาก สะดวกสบายสุดๆ และภายในโครงการยังมีจุดชาร์จ อี วี มาให้ด้วย เรียกได้ว่าคนใช้รถไฟฟ้าหมดห่วงในเรื่องจุดชาร์จได้เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับโครงการ Atmoz Palacio ลาดพร้าววังหิน โครงการนี้ถือเป็นโครงการที่ทำเลดี และมีดีไซน์ที่โดดเด่นมาก ๆ เลยนะครับ ทั้งบรรยากาศและส่วนกลางถือว่าคุ้มค่าในราคาที่เข้าถึงง่ายเลยทีเดียว เหมาะทั้งกลุ่มผู้อยู่อาศัยเอง และนักลงทุนปล่อยเช่า อย่างที่บอกไปครับ คอนโดที่ทีม THAAN Asset นำมาแนะนำเราเลือกจาก Developer ชั้นนำที่มีผลงานจริง มีมาตรฐานและเชื่อถือได้ทำเลดี ปล่อยเช่าง่าย เหมาะกับการลงทุนในระยะยาว และที่สำคัญ THAAN Asset มีดีลสุดพิเศษที่ราคาดีๆ ถ้าหากสนใจเนี่ยติดต่อทีมงาน THAAN Asset มาได้เลยนะครับ ลงทุนคอนโดให้ปัง เลือก THAAN Asset